ของดาบกิ๊กนะครับ เป็นยังไงมาดูนะครับผมไม่ได้วัดอัตราส่วน นะครับ ถังนี้ก็ประมาณหกสิบลิตร หกสิบลิตรครับผมใส่ประมาณอันนี้หกร้อยมิลลิลิตร ผมจะลองใส่ดู สัก แม่มันหลุดสายมา แต่ลองใส่ดูครับสักครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องวัดครับใส่ไปเลยจวด สามร้อย มา อันนี้จะฉีดวัวนะครับ ถ้าฉีดวัวนะครับนี่ ไลปอนเอฟหรือสันไลนะครับใส่ไปด้วยนะครับ ทำไมใส่ทำไม นะครับ ใส่ให้มันเกาะกับตัววัวครับ ดูนะครับเดี๋ยว น้ำกำลังมา แล้วก็คนนะครับ โอ้กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอม นะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามารีวิวการฉีดต่อนะครับหยุดไว้ก่อนครับผม อ่าครับมาดูนะครับน้ำ นะครับที่ผสมแล้ว นี่ ของคุณกิ๊กนะครับผสมแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับหกสิบลิตร โดยประมาณ เราก็จะฉีดนะครับป้องกันแมลงนะครับ คอยดูผลนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับผมใช้เครื่องฉีด แรงดัน เอาไปล้างรถนะครับตัวนี้ดัดแปลงเอานะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับ ฉีดพื้นคอกครับแบบปล่อยได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์นะครับ มันทำความสะอาดพื้นคอกนะครับบ่อยๆ ขอบคุณครับศรีปัญญานะครับมาถ่ายให้นะครับ วันนี้ แต่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับวัคซีนนะครับ มันอาจจะมีดื้อมากนะครับ ติดที่ตัววัวได้เลยนะครับ